เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับได้ประกอบพิธีวันฉัตรมงคลเพื่อน้อมรำลึกถึงวันสำคัญวันหนึ่งของชาติไทยครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบรอบอีกหนึ่งวาระครับ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายประจน ปัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการกงสุลต่างประเทศเจ้านายฝ่ายเหนือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีถวายราชสดุดีเนื่องในวันฉัตรมงคล ถวายพานพุ่มดอกไม้และกล่าวคำถวายอาศิรวาทราชสดุดีเพื่อน้อมรำลึกถึงวันสำคัญวันหนึ่งของชาติไทยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบรอบอีกหนึ่งวาระ
วันฉัตรมงคลหมายถึงวันประกอบพระราชพิธีสมโภชพระมหาเศวตฉัตรและเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ค่ะซึ่งตรงกับวันบรมราชาภิเษกซึ่งในปัจจุบันวันฉัตรมงคลนั้นจะตรงกับวันบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนั่นก็คือวันที่สี่พฤษภาคมโดยพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่สิบนั้นจัดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนั้นจึงนับวันดังกล่าวเป็นวันฉัตรมงคลในปีถัดไปค่ะ
โดยพิธีบรมราชาภิเษกนั้นนะครับเป็นพิธีในการสถาปนากษัตริย์ไทยอย่างเป็นทางการซึ่งแม้มีแต่ตั้งแต่โบราณครับแต่แตกต่างกันที่ขั้นตอนในการทำพิธีขึ้นอยู่กับแต่ละยุคสมัยครับ